สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 นะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ มื้อนี้เดินทางนะครับ มาหาปู่ 72 พี่น้องนะครับ พอดีมาตอนเที่ยงพอดี โอ้ เห็นคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดหยังกันนะครับผม
ป้อนอาหารสิงโต
โอ้
อาหารสิงโต อาหารสิงโต
อาหารสิงโต
เฮ็ดกองบวช
อาหารกองบวชป่ะครับ
ถ่ายเบิ่ง
เฮ็ดกองบวช อ๋อ
เพิ่นสิไปบวช
เฮ็ดกองบวช เพิ่นจะไปบวชเมื่อใดก็พ่อ บวชมื้ออื่นนะครับ พ่อเพิ่นแล้วมา มา มา สั่นพ่อเพิ่นว่า ตอนจะเที่ยงพอดีพี่น้อง <laughs> นะครับ พอดีมาหาปู่นะครับผม พอดีปู่มีแขกอยู่นะครับผม จังจะเข้าไปหาปู่ท่านผู้ชม เอ้า บ่ได้ปิดประตูรถนะครับ เพิ่นว่าจะงานบวชนะครับผม เพิ่นบวชมื้ออื่นติพ่อ บวชมื้ออื่นครับ พอดีตอนเที่ยงพอดี
บ่คันว่าแล้วไปแถวไอ้ที่ตะวันตก
เพิ่นไปบวชอยู่ไสพ่อ บวชอยู่ไส
บวชก็สิ
เดี๋ยว
บ่
คือว่าหัวหน้าก็ไป
ปะเก้า
ไปแล้ว
วัดปะเก้า
หลวงพ่อเฮาอุปัชฌาย์เพิ่นได้เป็นได้ก็ไปด้วยแล้ว
โอ้ ครับ
ปะเก้านี่ละ
อยู่วัดชัยมงคล อ๋อ ปะเก้า
นะครับผม จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับผม นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มาเบิ้ลนะครับ มาเบิ้ลนะครับผม นี่ครับ มา 55 นะครับผม โอ้ ล่มนะครับท่านผู้ชม อาจจะล่มในเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ 55 จังเข้าไปหาปู่ 72 นำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเฒ่ามาให้ปู่เน้นย้ำเลขวิ่งให้นะครับ แต่ว่าจะลงลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษให้ก่อนนะครับผม 55 ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ พอดีมื้อนี้เพิ่นจะมีกองบวช เฮ็ดกองบวชติพ่อ
กองบวช
พ่อเพิ่นกำลังพุ่นน่ะจุพี่น้อง พอดีเที่ยงพอดี <laughs> เอาพ่อย่าวจะไปทางไหนพ่อย่าว
สิออกไปเบิ่งน้อยๆ ถ้อยเขาให้
อ๋อ
เพราะว่าเขามาถ้อยเขาให้
ครับ เอาพ่อไทยงวดนี้มักตัวใดพ่อไทย
โอ้ย บ่ทันได้เบิ่งนะ
ท่านได้เบิ่งบ่พ่อ
บ่ทันได้เบิ่ง ว่าหันมันมัก มันได้ 90
90
เออ รอบอันผ่านมาก็ได้ รอบว่าหันก็ได้
ครับ
ก็ถามกันซื่อๆ ถามกันได้ คือบ่พลาดนะ
นะครับ บ่จังว่าบ่ได้มาหาพ่อแล้วบ่เห็น ได้ 90 นี่ติงวดเมื่อกี้นี่
ว่างานได้ 90 เมื่อกี้
โอ้
วันที่ 16
ท่านผู้ชม
วันที่ 1 ได้
ครับผม
เนี่ย
วันที่ 1 ได้ตัวไหนวันที่ 1
ที่ 1 ผ่านมา
ที่ 1
ที่ 1 ผ่านมา จนออกแล้ว
ออก 951
51 ก็ได้ 51 คือเก่า
ครับ
แต่ว่ามันเป็น 15 ดิ เป็น 15
ครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดู
แต่ว่าบัตร
ลาวพัฒนา
โอ้ เขียนให้เขาไปซื้อ เขาบ่ซื้อไหม
เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะเขียนลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษให้นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปู่ส่งมาให้แล้วอยู่ในไลน์ครับผม ครับท่านผู้ชม เห็นบ่ โอ้ย คือมืดแท้พี่น้อง เนาะครับ บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ นะครับ เพราะว่าที่ปู่ส่งมาให้มันมืด นี่ครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับ ลาวพัฒนา อันนี้ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 20 นะครับผม จะให้เบิ่งในชุดที่ปู่ส่งมาให้นี่พี่น้อง มันมืด มันบ่เห็นนะครับเนาะ มันบ่เห็น เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว ตัวใหญ่ๆ นะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษครับผม วันพุธที่ 22 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เสียงคุณพ่อเพิ่นอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นจะมา เพิ่นจะเตรียมงานบวช เตรียมกองบวช <laughs> อาจจะเสียงดังได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม วิ่งรูด 4 กับ 8 เด้อครับ บนล่าง 41 42 43 45 นะครับ 81 82 83 85 กันเบิ้ลคือ 44 กับ 84 นะครับท่านผู้ชม 841 381 643 583 นะครับ ชุด 3 ตัว อันนี้ก็ล้านเขานะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่ามาสรุปตรงนี้ให้พี่น้องครับ เสียงพ่อเพิ่นอาจจะเสียงดังแน่ <laughs> เสียงเพิ่นอาจจะเสียงดังนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย่างมาทั้งพี่นะครับ มื้อนี้เพิ่นมาเตรียมกองบวชนะครับ เพิ่นจะมาบวชลูกบวชหลานนะครับ เดี๋ยวจังเข้าไปหาปู่นำกัน มาโฮมพี่พี่น้อง เงียบๆ แน่นะครับผม เอามาเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชม ชุดที่ปู่ส่งมาให้ในไลน์ ทางพี่ อึ๊บ เอาบาทนี้นะครับเนาะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ เข้าเบิ้ล 55 นะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้งวดวันที่ 22 ของวันพุธนี่ครับ 22 พฤศจิกายน 2566 ครับ วิ่งรูด 4 กับ 8 นะครับ บนล่าง 41 42 43 45 81 82 83 85 เน้น 41 81 นะครับ 43 85 นะครับ เน้น 4 คู่นะครับท่านผู้ชม กันเบิ้ล 44 84 นะครับ กันตัวกัน ตัวกันถ้าเบิ้ลคือ 44 ถ้า 8 คือ 84 ตัวกันท่านผู้ชม สามตัว 941 381 643 585 เน้นที่ 381 กับ 585 ได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม ลงให้เลยนะครับ เพราะว่า นี่ครับ ที่ปู่ส่งมาให้ในไลน์นะครับ บ่ชัดพี่น้อง บ่ชัดนะครับผม กับบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ นะครับท่านผู้ชม เขียนให้ตัวใหญ่ๆ นะครับ อ่ะ เอา นะครับ เบิ่งอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ลานข้าวที่วัดนะครับ ลานข้าวที่วัดนะครับ ลานข้าวที่วัดนะครับ เพิ่นก็ตากข้าวนะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนานะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม นะครับ วิ่งรูด 4 กับ 8 นะครับ 41 42 43 45 81 82 83 85 นะครับ เน้น 4 คู่ 41 81 43 85 นะครับ ตัวเน้น ตัวกัน 44 84 นะครับ สามตัว 941 381 643 585 เน้น 385 กับ 585 นะครับท่านผู้ชม เห็นแบบๆ พุ่นนะครับ เห็นแบบๆ ผู้ใดนอนนะ เอา จะไปแล้ววะ จะไปแล้วบ่ครับ ครับผม พุ่นนะครับ แม่สิน พ่อแม่สินพอดี <laughs> เอาครับผม ครับ ครับ นะครับ แม่สินมาพอดีพ้อกันนะครับท่านผู้ชม เพิ่นกำลังจะกลับนะครับ อ่ะ บ่าวเฒ่าก็ลงลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษให้นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ กะเด่นให้แล้วนะครับ ปู่เพิ่นส่งมาให้แล้วท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปหาปู่ 72 นะครับ สวัสดีครับ
ใจ